คุณปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าเช่นเดียวกันก็ปรากฏตัวในช่วงกลางคืนเช่นเดียวกันคุณปิยบุตรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกว่าอยากจะขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกจากตำแหน่งซะจงตัดสินใจเสียสละออกเถอะอย่านั่งขวางเชื่อว่าถ้าออกเนี่ยบรรยากาศจะดีขึ้นทันทีนะครับแล้วก็ได้ติติงไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับแกนนำ21
ค่ะ อืม
คนเมื่อวันก่อนไปด้วยแล้วก็บอกว่าเนี่ยทำให้ม็อบเนี่ยร้อนรุ่มนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องที่ว่าเลขาสมช.เอ่ยใครเอ่ยก็ออกมาพูดว่ามีนักการเมืองบางฝ่ายหน้าเดิมๆอยู่เบื้องหลังม็อบคุณปิยบุตรบอกว่าข้อกล่าวหาเนี่ยโดนมาโดยตลอดโดนมาตั้งแต่สมัยตอนอนาคตใหม่ยังอยู่เลยแล้วก็มีการจัดแฟลชม็อบขึ้นเนี่ยก็โดนอยู่แล้วว่าหาว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
อนาคตใหม่เนี่ยอยู่เบื้องหลังม็อบเหล่านี้นะครับก็คุณปิยบุตรบอกว่าการพูดแบบนี้เนี่ยถือเป็นการดูถูกสติปัญญาของประชาชนผู้บริสุทธิ์นะฮะคุณปิยบุตรเนี่ยได้เข้าร่วมสังเกตการณ์ตรงที่สะพานเทวกรรมถนนลูกหลวงตัดกับถนนนครสวรรค์เดี๋ยวลองไปฟังเสียงอาจารย์ปิยบุตรดูครับ
ค่ะ อืม
ก็กล่าวหาเรื่องนี้นะครับมีมาตั้งแต่เริ่มต้นชุมนุมแฟลชม็อบตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับและก็กล่าวหามาเรื่อยมาโดยตลอดเวลาผมคิดว่าข้อกล่าวหาแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการดูถูกนะครับ อนาคตของประเทศเป็นอย่างยิ่งนะครับการชุมนุมทุกวันนี้มันไปเกินกว่าที่คุณธนาธร ไปผู้ชุมนุมทุกท่านก็ทราบดีผมเชื่อว่าหน่วยงานความมั่นคงท่านก็ทราบดีท่านอย่าหลอกตัวเองอย่าโกหกตัวเองว่าพวกผมอยู่เบื้องหลังเพื่อที่จะปลอบประโลมใจท่านว่าม็อบนี้มันไม่บริสุทธิ์ม็อบนี้มันมีนักการเมืองสนับสนุนอยู่ นี่คือเป็นคำปลอบใจ ปลอบประโลมตัวเองไปเท่านั้นแหละครับแต่ มาพิสูจน์ตรงความเป็นจริงดีกว่าครับว่าน้องๆอนาคตของประเทศของเราเนี่ยเขาเรียกร้องอะไรการชุมนุมเนี่ยคือถ้าคุณมั่นใจมากว่ารัฐบาลคุณเข้มแข็งมากระบอบของคุณเข้มแข็งมากอำนาจรัฐ